เริ่มต้นช่วงนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวในการสรรหากสทช.กันนะครับหนึ่งในกรรมาธิการร่วมแก้ไขร่างกฎหมายกสทช.เรียกร้องให้กรรมการสรรหากสทช.เร่งแก้ปัญหากรณีที่อดีตปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีคุณสมบัติขัดกฎหมาย ซึ่งแต่เดิมนั้นการประชุมเมื่อวานนี้คณะกรรมการสรรหากสทช.ที่มีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานต้องเสนอรายชื่อผู้ได้รับสรรหาประเภทบัญชี 2 รอบแรกจำนวน 22 คน จากผู้สมัครผ่านการพิจารณาทั้งหมด 80 คน ไปให้ประธานวุฒิสภาได้เรียบร้อย แต่ปรากฏว่ามีการร้องเรียนให้ตรวจสอบคุณสมบัติของนายอรรถชัย บุรกรรมโกวิทอดีตปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาผู้ได้รับเลือกเป็น1ใน 22 กสทช.รอบแรกในสาขาเศรษฐศาสตร์ ว่าอาจจะขัดคุณสมบัติต้องห้ามตามมาตรา 7 วงเล็บ 12 พรบกสทช.ปี 2553 ด้วยการเป็นบอร์ดบริษัทอสมท ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนทำให้กรรมการสรรหาต้องตรวจสอบความถูกต้องรอบใหม่ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้หนึ่งในกรรมาธิการร่วมแก้ไขร่างกฎหมายกสทช.เรียกร้องให้กรรมการสรรหาเร่งแก้ปัญหา
20 นั้นเงื่อนไขสัญญามันเขียน
เพราะมีกรรมการสรรหากสทช.บางคนรับรู้ว่านายอรรถชัยเป็นกรรมการอสมท.ที่อาจจะขัดกฎหมายก่อนที่จะลงประกาศรายชื่อ
คือคนไปทีหลัง คิดว่าเขาพยายาม คือ เนื่องจากบางฝ่ายนะ
22 คนเพียง 3 วัน
บริษัทความ ประเทศโดย
แต่ว่าไม่แจ้งให้กรรมการอื่นได้ทราบและทำให้เกิดปัญหาขึ้น
อย่าได้ส่ง รายชื่อที่มีปัญหา นี้นะครับไปยังวุฒิสภาเพราะว่าจะเป็นเหตุให้เกิดการฟ้องร้องเกิดการโต้แย้งกันนะครับไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็ตามนะครับมันก็ทำให้กระบวนการที่ถ้าไม่มีเรื่องนี้แล้วมันก็ดูเป็นกระบวนการปกตินะครับเกิดเป็นกระบวนการที่ดูมีข้อสงสัยเกิดขึ้นได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ
ขณะที่ประธานสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยหนึ่งในคณะกรรมการสรรหากสทช.ให้สัมภาษณ์หลังเสร็จสิ้นการประชุมเมื่อวานนี้ว่าคณะกรรมการทุกคนไม่มีใครทราบมาก่อนประกาศรายชื่อ 22 คนว่านายอรรถชัยอาจจะมีคุณสมบัติขัดข้อห้ามตามกฎหมายพร้อมกับเห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากสื่อมวลชนและสังคมวิตกเกินไปกับปัญหาที่เกิดขึ้น
โดยละเอียด
คือหน้าที่ของเราเราต้องทำให้เสร็จก่อนวันที่ 30อะค่ะ
มัน เริ่มมีคนกังวลแล้วนะคะอันนี้เป็นคำถามที่อาจจะคนภายใน
เรียนว่าสังคมนี้ตกอยู่ภายใต้ความหวาดระแวงนะคะแล้วคิดออกไปข้างหน้ามากไกลเกินไป
ถูกค่ะ ถาม
ท่านต้องยืนอยู่บนพื้นฐานว่าท่านเชื่อมั่นไหมว่ากฎหมายเขียนมาว่าให้คณะกรรมการ 14 15 คนนี้ขึ้นมาเป็นกรรมการเขาต้องมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีอะไรบางอย่างที่น่าเชื่อถือได้กฎหมายถึงบัญญัติไว้เช่นนั้นนะคะเพราะฉะนั้นสังคมอย่ากังวล กันก่อนนะคะกว่าที่จะ ก็ไปก่อนอย่ากังวลไปก่อนนะคะที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้น
แหล่งข่าวจากคณะกรรมการสรรหากล่าวว่าหากบริษัทอสมทส่งหนังสือยืนยันสถานะนายอรรถชัยมาในเย็นวันนี้และหากพบว่าขัดคุณสมบัติจริงก็อาจจะทำให้คณะกรรมการสรรหานัดลงคะแนนเพื่อสรรหาใหม่แทนนายอรรถชัยในช่วงค่ำวันนี้หรืออย่างช้าก็วันเสาร์ส่วนอีกทางเลือกก็คือส่งรายชื่อทั้ง 22 คนให้วุฒิสภาตัดสินใจ